อยู่ตั้งหน้าพระท่านในกันพังบ่อยากข้างก็มีสิ่งเป็นไปความเข้าใจกันเท่าได้นั่งเหงามองพา บอกใจว่าอยากกอดแย่งของเขา จากนี้เราจึงต้องนั่งมองไป อยากกอดของเขามองให้คนคำทางไว้ชาตินี้เลยตามมา ความเสียท่านะใจความเสียท่า ความเป็นบ้านะใจความเสียท่า เกิดนอนขาติดกระเด็นปันให้ก็บ่ได้แค่สุด ใจว่าวุ่นนอนป่วยสักครั้ง หากกระลงนอนข้างอารักป่วยโดนโศก พร้อมลงทุกวัน หน้าตาฉันไม่อยากจะรัก จะสีจะแต่งอวดใครเมื่อกะใจมันไม่มี ทำสิ่งดีๆ ทำได้แล้วอวดใคร คนแล้วใจบ่ขาด อยู่ต่างชาติก็ต้องหวังอันใด โอบสักครั้งเมื่อก้มหัวนั่งไห้ มีบ้างไหมว่าพวังเป็นกา ความฝันกลางลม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  ความฝันกลางลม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  สูบกระลมกระลมมาจมมือสะเบิดกันกับอยู่ในแนวสะเรมาใจดีใจบอนทางกับคนเป็นไฟบ่ห่วงแค่วันนั้น บ่ห่วงแค่วันนั้น อยู่เนาะครับ ถืกบ่ อีกรอบหนึ่งบ่ อ่ะ เอาอีกรอบหนึ่งครับ
นี่นั่งเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้
แล้วไปตามลม ตามสายลมสายน้ำและน้ำตา ลมเมืองโลกแล้วจะโชคชะตา ตามตลอดมา เอ้ย มาเรือ แล้วจากมือไว้นะ โอ้ย โชคบ่ดี ได้บ่ใจมีใจวอน นางกับคนไม่ไฟบ่ห่วงไผละวันนั้น บ่ห่วงไผละวันนั้น
โอ้ย บ่
เอาไปนั่งฟังตรงนู้นเลยนะ นั่งฟังตรงนู้นเลย เออ นั่งฟังคนเดียวเลย
ทำอะไรตรงนั้นมานะ ขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น น้องมานะ
โอ้ย ตะขาบ ตะขาบ ตะขาบ
ก็สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ ก็สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดอุดรครับผม มื้อนี้เป็นบุญใหญ่ครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show ดีใจหลายได้มาร่วมบุญร่วมการร่วมงานบุญผะเหวดในมื้อนี้นะครับ ณ วัดป่าโพธิ์ชัยนะครับผม บ้านเดื่อของเรานะครับ พี่น้องที่มาฮอดแล้วครับ จับจองหาที่นั่งได้เลย พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกบ่ต้องโอเอเลใจครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วมา ความสนุกสนานบนเวทีของเรากำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม 3 ทุ่มตรงโดยประมาณ
แซวไปตาม ลมตามสายลมสายน้ำจะนำพาทุกเรือโศกแล้วแต่โชคชะตา น้ำจะล้นฟ้าไม่เห็นฝั่งเห็นแดน ชีวิตเอ๋ยเป็นเรือรถเกินทั้งแล้วจำใจฝืนกินไว้ระบแม่น ฟังเมื่อว่าแม่ธรณีโชคก็ดีนางเอานางเกณฑ์ คนรักวังแต่งกันเป็นแฟนต้องมารังคักแค้นพอคู่แข่งเขาเกิน ทั้งกะเยินเดินมาบรันตึงทั้งกะเยินเดินมาบรันตึงพอทั้งเถิดอะไรอยู่ทางหน้าพระนั้นได้กันทั้งพอจะข้างกับพี่สิ่งเป็นไปความเข้าใจคนเราได้นั่งเอามองฟ้า บอกใจว่าชาติก่อนแย่งของเขา ชาตินี้เราจึงต้องนั่งมองไม่ ชาติก่อนเพราะเขาห้องให้ผลงามทำไว้ชาตินี้เลยตามมา ความเป็นบ้าละใจคนเสียท่าความเป็นบ้าละใจคนเสียท่ากินหนวดกาเบื่อจะเล่นปันไหนก็เบื่ออะไรแก่สุดใจว่าบุญนอนป่วยสุขคักหนักจะลดมาข้างมาดักป่วยโดนโศก พร้อมลงทุกวัน หน้าตาฉันไม่อาจจะล้างจะสีจะแต่งปวดใจเมื่อกันใจมันไม่มี ทำสิ่งดีๆทำได้แล้วอวดใคร บุญแล้วใจบ่ขาดยศตามซาดบ่ต้องหวังอันใด อกคักคักมือก้มหัวรังไห้มีบ้างไหมว่าสวรรค์เป็นกลาง ความปานกลางลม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 ความปานกลางลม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 จูบจะลงจะลงมาจมจะหลุดไว้ขึ้นกับอยู่ในแล้วสะไรว่าใจดีใจวอนนางกับพรมีไฟบ่ห่วงไฟละวันนั้น บ่ห่วงไฟ ละวันนั้น ขอบคุณอาจารย์นวตีด้วยนะครับ
ผู้ใดล่ะ
นั่งน้ำกันก็ได้ดอก
ไดโนเสาร์ป่ะเนี่ย พายุดูไดโนเสาร์ด้วยนะ